เอกกี้ซียูสวัสดีครับ
อย่าเหยียบผมนะอย่าเหยียบผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เหยียบยางเหยียบยาง
นะครับ เอา ผมมีเรื่องจะพาพวกคุณทำ
ทำอะไร
นะพี่บ่าว
อะไร
เอาไหม
เอาดิ
สวัสดีครับ FC เราออกคนกัน
นะ
ผมเอาได้ไงผมเอาหมดเลย
เลยครับสาวดวงดีใน
พี่น้องนะ
FC
รอครับรอนะผู้ใดนะครับผมหรือว่าสบายดี
สุดนะท่านผู้ชม เราก็กำลังจะ
เพราะว่า
ทุกท่านนะครับ FC
เดินทางไปลุยงานเนาะ นะครับ
นะครับผมเอกกี้ชวนทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ FC
ผม นะผมมีเรื่องทำเพราะว่ามัน
ฮะจะมีเรื่องบ่
มีเรื่องพาทำ
เรื่องอะไร
มีเรื่องพาทำ
ผมเมื่อคืนผมอ่
เอกกี้พาทำนะครับ
พาทำ
านคอมเมนต์ FC หลายๆคนแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ
เอา
คืออะไร
นะครับเมื่อคืนฮะ
เรื่อง
เรื่องพวกเรานี่แหละสี่คนเรานี่แหละ
พี่ เอกไม่สบายใจเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคืออะไรฮะ
สี่คนเรานี่เหรอ
สี่คนเรานี่นะครับ
เอาตาดูรถด้วยดิดูทาง
โอ้ยตายแล้ว
ที่ เราไปกินข้าวบ้านพี่บ่าวเมื่อวานนะครับเราไปกินข้าวบ้านพี่บ่าว
แล้ว
แล้วมันมีเมนูอาหารหนึ่งที่เรากินนะ
อ๋อ
แล้วโบราณเขาบอกว่าอย่ากินด้วยกัน
หอยค่อยรู้แล้ว หอยจุ๊บ
ถ้าไม่ใช่คนละบ้านเอ้ยถ้าไม่ใช่บ้านเดียวกัน
อะไรวะ ตัวไหน
ที่เรากินแกงหอยบ้านเจ้าไง
หอยจุ๊บ
เออ
เมื่อวานนี่ไง
เขาไม่ให้กินเหรอ
ใช่ เขาห้ามกินด้วยกันเออ
เอาทำไมเขาไม่กินเหรอ
FC คอมเมนต์มาผมก็เลย
โอ้ย
เพิ่งรู้นะ
แต่เราไม่มีนี่ถือ
เราไม่เป็นไร FC คอมเมนต์มาผมก็เลยจะแก้เคล็ด
แต่
นะครับ FC บอกว่า ให้เราเนี่ยนะผมเอกกี้ซียูน้องแดแล้วก็นายโพธิเนี่ย เอาตังค์ให้พี่บ่าวเนี่ยคนละ1 บาท
โอ้ไม่พอหรอก
ฮะ
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ
มันไม่ได้บาทเดียวพอเลยล่ะ
ไม่งั้นเราจะแตก
ถ้างั้นเราจะเกลียดกัน
กันเกลียดกันเพื่อนเว่าหันนะ
เอาคนละร้อยเลย
คนละร้อยเลยเหรอ
โอ้
โอ้มันเอาหนัก
บาทเดียวพอเลยล่ะมันไม่เพชรหรอก
ไม่แก้เคล็ดเฉยๆเอา
แก้เคล็ดแก้เคล็ดไอ้นั่นคุณเอารวยเลย100เดียวนะคุณเอารวยเลย
ไม่ได้
พี่มหาไม่มีวันพอ
เอาผมจ่ายนี่ FC ครับนะ
ก็ไม่เป็นไร
จ่ายค่าหอยพี่บ่าว1 บาทแล้วนะนายก็
ก็เหมือนเดิม
นี่ของค่อยนี่
จ่ายแล้ว
เรารักกันเหมือนเดิมแหละ
เคสเวอร์ชัน
เออน้องแด
เราไป
นะ
ก็จ่ายเหมือนเดิมเรารักเหมือนเดิมแต่เราก็ทำตามที่
เราทำตามที่ FC แนะนำนะก็ไม่ใช่
FC แนะนำใช่
ก็คือเป็นการแก้เคล็ด
อะไรลบหลู่นะครับผม
เออใช่
ให้เงินเพื่อ ถ้าสมมุติว่าเราไปนอนที่ที่เราไม่เคยนอนเราก็จะซื้อที่เนาะ
ไม่แต่ตามจริง
แบบนั้นคล้ายๆแบบนั้นคล้ายๆแบบนั้นอ่ะ
FC น่าคอมเมนต์ว่าให้คนละร้อยไปเลย
โอ้
1 บาทมันน้อยไปเหรอ
คนเล่นครับคนเล่นครับผม
โอ้แต่แล้วนะ
อันนี้นี่คือทำแก้เคล็ดเหมือนเราไปซื้อกิน
ครับผม ครับ
เราไม่ได้กินด้วย เราขอซื้อ
ขอซื้อกิน
นี่ผมเพิ่งรู้นะ
เราไม่ได้แบบว่า
เกิดมาเพิ่งรู้นี่นะเพิ่งได้ยินนะ
กินด้วยกันฟรี ใช่ไหม
ใช่
จริงๆถ้าได้คนละ
เออ
ถ้าเป็ดกาบโอเคเป็ดกาบได้ยินนานอยู่เป็ดกาบเนี่ยกินรวมกันไม่ได้
ร้อยดีแล้วใช่ไหม
ผมก็อ่านคอมเมนต์ FC เมื่อคืนนะก็คอมเมนต์มาตรงกัน
ก็ เหรอ
ผมก็เลยคิดว่าโอ้มันน่าจะ
อ๋อ
มีแบบว่าเรื่องจริงที่เขาน่าจะถือกันอยู่
เราก็อย่า
เจ้ากลัวพี่
นะครับ
ไปลบหลู่นะแล้วก็จัดไป
เอกกลัวขนาดนั้นเลยเหรอกลัวเราได้แตกกัน
คือ ผมไม่ได้กลัวแต่กันเพราะเราเนี่ยพูดตรงๆ
<laughs> เราเห็นกันมาแต่เด็ก
เรานี่เดินตามตูดกันมาตั้งแต่น้อยๆแล้วเรานี่มันยิ่งกว่าคำว่า YouTube ด้วยกันคือเราเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเพราะเรา
กินข้าวด้วยกันแต่เล็กๆเนาะ
ไงน้ำกันโตกินข้าวด้วยกันเล่นด้วยกันไปโรงเรียนด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเออ
เจ้าก็ไปกินข้าวบ้านค่อยบ่อยเพราะเจ้าเป็นเสี่ยวกับอ้ายค่อย
อืม คือมันเราวงเวียนในวงเดียวกันนี่คือเรา มันรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ แล้วพอมีเรื่องแบบนี้ค่อยก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ เออ ก็เลยอยากทำนะ พาทุกท่านทำ
ทำก็ไม่เสียหลายแล้วก็
มันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร
ไม่ใช่ว่าแล้วก็
ใช่
แล้วก็ไม่ได้ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นนะผมแต่ก็แนะนำได้
ใช่
FC แล้วก็จะ
ครับ
ทำตามนะครับผม
ผมถึงพาทุกท่านมาทำ
แต่ผมเสียดายนึงมันน้อยเกินไป FC
ได้แล้วนะพี่น้อง
เออ โอเคครับผม คลิปนี้ก็
ครับ
สั้นๆนะครับ
ครับ
นี่เราไปซื้อลูกหมูครับ ใบลูกหมูไปตัด
โอเคครับผมนะ เอกกี้ ซียู ก็ทำตามที่ FC แนะนำแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับนะ เพื่อนะครับความสบายใจของ FC แล้วก็ของเอกกี้ ซียู บ่าวโพธิ เฮ้ย บ่าวไทโซ่เนาะ นายโพธิ บ่าวโพธิ
สบายใจของ FC ด้วยครับ
ใช่ แล้วก็ FC ด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะครับที่แนะนำนะครับ มีอะไรที่เราจัดการได้แล้วก็นะ จัดการให้ทันทีนะครับผมนะ
จัดการ
ครับ เรายินดีนะครับนะ เพื่อว่านะครับ
ติชมแนะนำมาได้นะ FC
ครับ ครับนะ ใช่ ใช่
ของเราแล้วก็ FC ด้วย
ใช่ครับผมนะ
ครับ รอ
โอเค นะ โอเคครับผม คลิปนี้เอกกี้ ซียู ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
จบเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ